Fruit Family หรือครอบครัวผลไม้ แบรนด์ผลไม้อบแห้งของไทย พร้อมส่งออกผลิตภัณฑ์ไปสู่ลูกค้าทั่วโลก ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้นานาชนิด และมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เหมาะแก่การแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า และส่งออกไปยังตลาดทั่วโลกค่ะ จุดเริ่มต้นของแบรนด์ Fruit Family นะคะ คือส่วนตัวชอบทานผลไม้ จึงอยากที่จะหาผลไม้ที่มีคุณภาพดีรสชาติอร่อย ให้คนในครอบครัวได้ทาน จึงเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ผลไม้ Fruit Family ขึ้นมา โดยที่ผู้บริโภคสามารถหาซื้อแบรนด์นี้แล้วยังคงได้รสชาติที่เหมือนผลไม้จริง อร่อย แล้วก็มีไฟเบอร์สูง มีวิตามินต่างๆมากมาย ซองของเราเนี่ยจะเป็นซองใสมีหน้าต่างสามารถมองเห็นสินค้าข้างใน ให้มั่นใจว่าคุณภาพซื้อไปจะได้รับแบบนี้ สินค้าของเรามีทั้งหมด หก ชนิด ผลิตจากผลไม้ soft dry ซึ่งนุ่ม texture จะดีเหมือนกับผลไม้สดได้เลือกรับประทานกันเลยค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ บริษัทเราได้ส่งออกไปยังตลาดประเทศจีน ญี่ปุ่น เวียดนาม ออสเตรเลีย บาห์เรน และดูไบ และเรามีนโยบายที่จะส่งออกไปยังประเทศแถบยุโรป และประเทศตะวันออกกลางได้มากขึ้น โดยที่เราได้รับการสนับสนุนจาก Thaitrade ในการพัฒนาสินค้า และเจาะตลาดไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกได้ Thaitrade เป็น partner ที่ดีของเรา และสนับสนุนไม่ว่าจะให้โอกาสทางด้านสัมมนา หรือ matching หรือแม้กระทั่งการถ่ายภาพสินค้าต่างๆ ขึ้นเว็บไซต์ บริษัทมีโอกาสพัฒนาและปรับปรุงสินค้าของเรา เพื่อที่จะได้เติบโตอย่างยั่งยืนจาก partner ที่ดีอย่าง ไทเทรด ดอท คอม ดังนั้นบริษัทขอขอบพระคุณในความเอื้อเฟื้อและสนับสนุนผู้ประกอบการไทยทุกท่าน เพื่อให้เราเติบโตอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ Fruit Family คือหัวใจของบริษัทเรา แต่ partner ที่ดีคือลมหายใจของเราค่ะ